เป็นยาริส 2014 นะครับตัวนี้ นี่ก็หมุนออกอย่างเดียว ออกมีปลั๊กก็ดึงปลั๊กออก ก็โตต้าถอดง่ายดึงดึงดึง แล้วก็ใส่กลับครับกลับครับป้องกันมันทิ่มตาตัวเอง น็อตตัวนี้มีตัวเดียว แยกเป็น2ชิ้นแยก3ชิ้น <coughs> จะเล่นคอนโซลกลางก่อนนะครับตัวนี้ ลูดเลยลูดลูดลูด ลูดขึ้นมา
ใส่ปลอกไม่ใหม่มั้งขนาดไหนเจียว
เป็นโตต้ายาริสนะครับยาริส 2014 อันนี้ถอดตู้แอร์ครับแล้วก็ถอดแล้วยกระบาดออกไปแล้วครับ ยกระบาดออกไปแล้วนะครับ เราจะเอาคอยล์เย็นออกจะเอาตู้แอร์ออก จะเอาตู้แอร์ออกนะทีนี้ก็ถอด แค่นี้นะครับยาริส ไม่ถอดเยอะนะครับที่นี่ถอดแค่นี้แหละจะเอาตู้แอร์ออกได้แล้วครับแค่นี้ เห็นครับแล้วก็สายไฟออกมาแค่นี้ สายไฟเส้นนี้resistance อีกตัวนึง แต่ตู้แอร์ออกมาแล้วครับตู้แอร์ออกมาแล้วทีนี้ ออกมาแล้วครับ ค่อยออกมาเรื่อยๆเอาโฟมออกก่อน เราโฟมออกแล้วนะครับเนี่ยมันออกแค่นี้ไม่ยากนะครับยาริส โอเคนะครับ นี่ออกไปได้แล้วนะครับ เนี่ยตู้แอร์ออกไปแล้วนะครับ ถอดประมาณนี้นะครับถอดแค่นี้แหละนะครับยาริส 2014 นะครับ ถอดตู้แอร์
ตัวเนี้ยอยู่เนี่ยหายไปเนี่ย
ยาริส 2014 ออกมาแล้วครับ
เก็บไปเนี่ยหายไปไหน
ก็จะประมาณนี้นะครับตู้แอร์ ไปเลยแยกออกเอาคอยล์เย็นออกมาแล้วครับ นี่ครับก็แยกชิ้นล่างออกมานะครับเห็นคอยล์เย็นนะครับโอ้โห คอยล์เย็นนะครับ นี่เป็นยาริส 2014 นะตัวนี้น้ำยาหายด้วยดูโหเป็นวุ้นเลยครับนี่เป็นวุ้นเลยนะครับเนี่ย เป็นวุ้นด้วย น้ำยาหายด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้โบโวอยู่นี่ครับโบโวจะถอดโบโวไปล้างเขาด้วย โอเคออกไปแล้วครับ นี่อยู่ลักษณะนี้ตั้งกันมานี่แหละครับ โอเค รั่วครับรั่วยาริส 2014 คอยล์เย็นรั่วชัดเจนนะครับ โอ้ มอเตอร์โบโวนะครับมอเตอร์โบโวก็ใบนิดเดียวครับ ตัวมือผม มอเตอร์โบก็ โบก็นิดเดียวนะครับโบ มอเตอร์ก็โบนิดเดียวครับโบมันตัวโบมัน นะครับ นี่มอเตอร์โบโวยาริส2013 14ปีนี้แหละปี2013 2014นะครับตัวนี้ เนี่ยครับเป็นคอยล์เย็นเปลี่ยนคอยล์เย็นแล้วครับ เปลี่ยนคอยล์เย็นแล้วครับอันนี้เราก็ประกอบเข้าไปเฉย ประกอบไปแค่นี้ นะครับเดี๋ยวประกอบก่อน มีประกอบไปเรียบร้อยแล้วครับประกอบตู้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วใส่ในรถแล้วทีนี้ครับ นะครับ นี่ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว <coughs> มีฝนตก บ่อยๆก็อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอได้ครับ โอเค อันนี้ก็ใส่กลับแล้วครับใส่กลับแล้วทีนี้ ยาริส2014 2013 2014นี่นะครับตอนนี้ก็ประมาณ2013 2014นี่นะครับ ยาริส2014นะครับเดี๋ยวใส่ตู้แอร์ก่อนนะครับ นะครับตู้แอร์ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ น็อตใส่ตู้ไปแล้วครับ เรายึดน็อตแล้วทีนี้
ดกขึ้นนิดนึง นี่คนเดียว
ด้านล่างมีน็อตยึดตัวนี้ตัวนึงอันนี้ตัวนึงครับด้านล่าง ด้านบนก็มีอยู่3ตัว โอเคนะครับจะยึดแอร์ก่อน อันนี้ก็ใส่น็อตยึดไปเรียบร้อยนะครับใส่ทรงใส่สายเสียบทรงเสียบสาย ลงข้างล่างใส่น็อตเรียบร้อย ต่อไปก็ใส่ คอนโซลนะครับจะใส่คอนโซลนะครับทีนี้โอเคนะ เราใส่คอนโซลแล้วครับใส่คอนโซลแล้ว นี่ใส่คอนโซลหน้าปัดเข้าไปแล้วนะครับใส่คอนโซลหน้าปัดไปแล้ว นี่ใส่คอนโซลหน้าปัดได้แล้วนี่เราใส่เข้าที่เข้าทางนั่นเองนะครับ มันไม่ยากครับโตต้ายาริสยายัดจัดเข้าที่เขานั่นเองเดี๋ยวนะครับไปจากที่ที่นี่ นี่นะครับก็จัดเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยกพวงมาลัยขึ้นแค่นั้นเอง นี่ ยกพวงมาลัยขึ้นก็ นี่ก็จบ นี่ประกอบกันมันก็ใส่น็อตตัวไหนนู่นใส่น็อตตัวไหนนี่แล้วก็ปิดฝานี่เข้าไป กดเข้าไปอย่างเดียวครับกดเข้าไปอย่างเดียว กดเข้าไปอย่างเดียว อันนี้ประกอบไปเลยนะครับประกอบไปแล้ว ประกอบไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆยาริส2014อันนี้ประกอบไปแล้วอันนี้ประกอบไปแล้วนะครับประกอบไปแล้วนะครับนี้ นะครับประกอบไปแล้ว อันนี้ประกอบไปเรียบร้อยนะครับ โตโยต้ายาริส 2014ซ้ายขวา ส่งของคอนโซลกลางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เติมยานะครับ นี่เจ็ดสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวประกอบไปเรียบร้อยนะครับยาริส โอเคนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้ว นี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วนะครับ นี่คือพัดลมนะครับพัดลม แล้วกดนี่ก็จะเป็น อุณหภูมินะครับอุณหภูมิ เติมยาเราเอาให้เย็นที่สุดก่อน เย็นที่สุดก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นปรับทิศทางลมไม่ต้องไปปรับแล้วครับปรับมากก็เนี่ย ตัวนี้ไม่มีฮีตเตอร์นะครับตัวนี้ไม่มีฮีตเตอร์นะครับตัวนี้ ไม่มีฮีตเตอร์นะครับ ก็ปรับได้สบายๆสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับตัวนี้ มีแต่ไฟเบรกมืออย่างเดียว นะครับแล้วก็ไฟ belt มันก็ไม่มีอะไรครับ โตโยต้ายาริส2014นะครับตัวนี้ ถอดตัวแอร์ก็ถอดมานี่แหละครับ ตอนนี้ยังเติมยาอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตอนเติมยาต่อครับ รออยู่20หน่อยๆ run high อยู่150หน่อยๆคือล้างระบบแล้ว150 160ประมาณนี้นะครับ ความเย็นได้เท่าไหร่
หกแล้ว
ความเย็นจะ6.2 องศานะครับโอเคตอนนี้ พัดลม high ทำงานนะครับพัดลม high ทำงานแล้ว โอเค ไปลง5แล้ว
ดึงก่อนดึงก่อน
5.2นะครับ5.2ครับโอเค5
แล้ว
ลดขึ้นแล้ว ต่อนะครับทำงานนะครับโอเคนะครับ โอเคดีครับ โอเคจะเป็นเรียกครับโตโยต้ายาริส มาเลยมาเลย